สวัสดีคนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์ได้ไพ่สี่ไม้เท้านะคะ ช่วงนี้คนวันจันทร์ทำอะไรจะสมหวังจะสำเร็จนะคะ ได้ง่ายนะคะ เพราะว่ามีไพ่สี่ไม้เท้านะคะ หมายถึงความสำเร็จความสมหวังและความมั่นคงนะคะ การงานการเงินความรักช่วงนี้นะ ถือว่าดีนะคะ ถือว่าดีถือว่ามีความมั่นคง บางคนเนี่ยทำกิจการเล็กๆนะคะ ได้ในช่วงนี้เนอะถือว่ามีกิจการเป็นของตัวเองเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับบางคนนะช่วงนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีการแข่งขันเกิดขึ้นบ้างนะ อาจจะมีการแข่งขันมีการขัดแย้งเกิดขึ้นบ้าง แต่ว่าถือว่าเป็นการแข่งขันที่คุณสามารถที่จะเอาชนะฟันฝ่าได้ เพราะว่าไพ่ใบแรกเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ทำอะไรให้ใจเย็นนะคะ ให้มีสติแค่นั้นเนอะ แล้วก็ช่วงนี้นะอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่คุณก็สามารถที่จะจ่ายได้นะคะ เพราะว่าในดวงมีความมั่นคงนะในช่วงนี้ แล้วก็ช่วงนี้มีความฝันมีจินตนาการอะไรใหม่ๆ มีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นกับตัวคุณนะนะคะ ช่วงนี้นะเป็นโปรเจกต์มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมีความฝัน แล้วก็เป็นสิ่งที่คนวันจันทร์ในช่วงนี้อยากจะได้นู่นได้นี่ได้มีบ้านมีรถหรืออยากมีกิจการหรืออยากจะทำอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นได้นะคะ ช่วงนี้ก็ขอให้คนวันจันทร์มีสติและทำไปได้เลยนะคะ เพราะว่าคุณมีไพ่สี่ไม้เท้านะ ถือว่าเป็นความฝันที่เป็นโปรเจกต์เป็นความฝันที่จะนำพาไปให้คุณไปสู่ความสำเร็จความมั่นคงได้นะคะ ขอบคุณค่ะ